ก่อน เธอไม่ได้มาฝึก เธอแค่มาทดสอบฉันเฉยๆ ว่าฉันยังไหวไหม ได้เวลาแล้ว
The Shadow's Edge แผนระห่ำใหญ่ฟัดเดือด มันเป็นเรื่องแผนการระห่ำของผู้ก่อการร้ายที่เรียกว่าโคตรระห่ำจริงๆ กลุ่มโจรที่สร้างความปั่นป่วนก่ออาชญากรรมวิ่งชิงปล้นในระดับเลเวลเล็กๆจนถึงระดับชาติที่สร้างความปวดเศียรเวียนเกล้าให้กับตำรวจมาเก๊าหนังจีนเนี่ยเราคุ้นเคยดีนะครับถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับธุรกิจชิงลักหักสวาทก็จะเป็นทางฮ่องกงแต่ถ้าเป็นอาชญากรรมการพนันเจ้าพ่อก็จะไปทางฝั่งมาเก๊าทีมโจรเนี่ยอยู่ทางฝั่งมาเก๊าสร้างความปั่นป่วนปวดหัวปราบไม่ลงนะฮะเพราะว่าเป็นโจรที่มีเทคโนโลยีมีระบบที่ทันสมัยมีแฮกเกอร์ที่เก่งกาจกลุ่มโจรกลุ่มนี้เป็นกลุ่มคนรุ่นใหม่ที่น่าจับตามองก้าวล้ำทันสมัยด้วยเทคโนโลยีขั้นสูงย้ำว่าขั้นสูงมาก แล้วทีเนี้ยเฉินหลงในซีรีส์หนังฟัดแบบเนี้ยต้องเป็นตำรวจแน่นอน เฉินหลงรับบทเป็นหวงเต๋อจงเป็นตำรวจเกษียณไปแล้วนะฮะที่มีความเชี่ยวชาญด้านการแกะรอยคือการแกะรอยเนี่ยก็จะเป็นแบบแมนนวลใช้ความสามารถใช้ความเก๋าประสบการณ์ ตำรวจมาเก๊าก็พยายามใช้เทคโนโลยีในการปราบเจ้าโจรไฮเทคเหล่านี้ ว่าจะเป็น AI ดวงตาทิพย์หรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะเรียกว่าระบบทันสมัยไปสู้แต่สู้ไม่ได้เพราะระบบดิจิตอลเสร็จทางด้านพวกโจรโจรเก่งกว่าเอาง่ายๆก็เลยมีไอเดียดึงตำรวจเก๋าเก๋าเกมมีประสบการณ์สูงเข้ามาช่วยงาน เรียกว่าเอาระบบ manual เข้ามาช่วยนะฮะ ผมไม่ได้ spoil มันคือเรื่องย่อมันอยู่ใน teaser ทั้งหมดแล้วทุกคนทราบดีมาก่อนหน้านี้อยู่แล้วนะฮะแต่หลังจากที่ผมดูเสร็จต่อไปนี้จะรีวิวแบบไม่อวยของจริงนี่คือหนังแอคชั่นฟอร์มยักษ์แต่ละฉากแต่ละเซตถ่ายทำด้วยความละเอียดนะสมจริงอันนี้ดีชอบนะฮะฉากบู๊คิวบู๊ต่างๆดีไซน์มาแบบโห คือหนังเฉินหลงเนี่ยจะโดดเด่นเรื่องคิวบู๊อยู่แล้วนะครับแต่เมื่อก่อนเนี่ย มันบู๊แบบตลกอะ action comedy แสดงออกทางสีหน้าแววตาแอคชั่นต่างๆมันดูตลกอะมันดูสนุกสนานไปซะมากกว่าแต่ครั้งนี้ไม่ตลก ซีเรียสจริงจังเจ็บจริงดูโหดดูระห่ำของจริงเรียกว่ายกระดับฉากแอคชั่นเนี่ยเทียบได้กับหนังระดับฮอลลีวูดเลยเรียกว่าใส่กันยับบู๊ระห่ำของจริงนะดีไซน์ฉากต่อสู้ได้อย่างดีมุมกล้องรับกันดูโหดพล็อตเรื่อง พยายามที่จะใส่พล็อตต่างๆมากมากเกิน <laughs> นะครับผูกปมนู้นแกะตรงนี้ซึ่งวางปมต่างๆไว้ตามไทม์ไลน์ยุบยับยุบยับเต็มไปหมดให้ตายสิทำไมเรื่องมันเยอะขนาดนี้เทคโนโลยีด้วยโอ้โหพยายามใส่เข้าไปแบบอัดแน่นมากคนอย่างผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบคิดตามอยู่แล้วเวลาพูดถึงเทคโนโลยีตรงโน้นตรงนี้ผมมักจะต้องคิดตามเฮ้ยมันอ๋อมันอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ก็ต้องมานั่งเอ๊ะว่าเฮ้ยเฮ้ยจริงเหรอเฮ้ยได้เหรอ เหมือนจะดูโอเวอร์เหมือนจะดูเกินความเป็นจริงแต่ทำไปทำมาอ๋อมัน มีความเป็นไปได้อยู่ถ้าเทคโนโลยีมันไปถึงซึ่งมันสามารถเป็นไปได้ก็ยอมรับในเรื่องของจินตนาการความคิดล้ำเรื่องเทคโนโลยีเอามาใส่ในหนังส่วนการแสดงมันยังคงเป็นสไตล์หนังฮ่องกง ตัวละครก็จะดูเท่การเปิดตัวแอคชั่นต่างๆการแสดงจะดูแอคชั่นจ๋าดูแบบมันเท่มาก <laughs> ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะต้องการยืนท่าทางการ pose อะไรต่างๆมันดูเท่ไปหมดอ่ะนี่คือสไตล์หนังฮ่องกงทรงผมมุมนี้หันไป blocking แบบนี้เป๊ะแล้วผมปล่อยมามันจะเป๊ะแบบเป๊ะจริงๆอ่ะ <laughs> นี่คือสไตล์ฮ่องกงแอคชั่นก็แอคชั่นจ๋าเลยมุมเท่ๆในหนังเรื่องนี้เยอะมากอยากดูมุมเท่ๆเพื่อมา adapt ใช้ในงานส่วนตัวเนี่ยได้เลยนะครับสำหรับหนังฮ่องกงนะ แต่ว่ามันก็ดีเพราะว่ามันเสริมส่งกับบทนะแล้วก็เสริมไปที่ตัวแสดงให้มันดูโอ้โหเราดูแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยแม่งเก่งว่ะเฮ้ยเก่งจริงเฮ้ยเจ๋งจริงนะฮะนี่คือสิ่งที่สัมผัสได้นะครับคือหนังฮ่องกงมันทำให้เราเชื่อว่าเก่ง ส่วนแฟนเฉินหลงล่ะอันนี้มาพูดถึง feeling แฟนเฉินหลงที่ได้ดูหนังเฉินหลงในยุค 2025 ด้วยวัย 71 เป็นยังไง เราจะได้เห็นการวิ่งบ้าระห่ำวิ่งสู้ฟัดลุยเดี่ยวโซโล่หรือเปล่าใครที่เป็นแฟนเฉินหลงหรือโตมากับเฉินหลงเนี่ยอาจจะต้องทำความเข้าใจกับหนังประเภทนี้หน่อย มันอ้างถึงเทคโนโลยีเยอะมันเหมือนหนังสายลับระดับโลกนะฮะ Mission Impossible หรือว่า James Bond ก็ไม่ปานนะฮะมันอาจจะต้องทำความเข้าใจมันใช้เวลาในการปูเรื่องพอสมควรและยิ่งพูดถึงเทคโนโลยีต่างๆคน Gen X รุ่นที่โตมากับเฉินหลงเนี่ยอาจจะต้องทำความเข้าใจเล็กน้อยแต่ เข้าใจได้ไม่ยากนะติดตามไปเรื่อยๆจะเข้าใจเองแต่ช่วงแรกๆก็อาจจะต้องตั้งใจนิดหนึ่งคุณจะพลาดเข้าห้องน้ำช่วงต้นไม่ได้เลยนะฮะแล้วก็ตัวละครมันมีปมเยอะมันมี dark side เยอะมากมันเยอะลึกลับซับซ้อนยิ่งกว่าฝั่งพระเอกอีกเรื่องนี้ไม่ใช่แนวเฉินหลงลุยเดี่ยวเฉินหลงโซโล่มันไม่ได้สนุกสนานแล้วเฉินหลงเป็นฮีโร่ที่เก่งกาจเหมือนเมื่อก่อนสู้กันแบบซีเรียสจริงจังแล้วความรู้สึกผมก็คือตำรวจก็คือมนุษย์ธรรมดาเนี่ยไม่ได้เก่งกาจเท่าไหร่ ตัวร้ายเก่งกว่าแล้วก็ทันสมัยกว่าด้วยซ้ำไปโหดดุดัน ฝ่ายตัวร้ายเนี่ยเก่งมากเก่งเกิน <laughs> เก่งเกินตำรวจไปเยอะมากไม่รู้จะเก่งเกินมนุษย์ขนาดไหนนะครับ มาถึงที่เหลียงเจียหุยที่ผมเกริ่นไว้ตั้งแต่แรก เอาจริงๆนะฮะตัวร้ายเรื่องนี้เหลียงเจียหุยเนี่ยผมยกให้เป็นคู่ต่อสู้ที่เก่งที่สุดที่ผมเคยดูในหนังแฟรนไชส์เฉินหลงพวกฟัดทั้งหลาย ยกให้เลยเก่งมากแล้วก็ดูโหดดูร้ายชัดเจนไอเดียเรื่องของแผนการร้ายความฉลาดแล้วก็การสร้างระบบอะไรขึ้นมาต่างๆเนี่ยโอ้โหถือว่านี่คืออาชญากรตัวร้ายนะครับผมว่ามันร้ายเกินฮ่องกงร้ายเกินมาเก๊าที่จะรับมือไปแล้วนะครับ ก็ต้องชมว่าโอ้โห ปูเรื่องขึ้นมาได้เก่งมากนะครับน่าสนใจเมื่อตัวร้ายเก่งขนาดนี้มันทำให้หนังมันลุ้น คือเราลุ้นถึงแม้เราจะรู้ว่ายังไงเฉินหลงก็ต้องชนะใช่ไหมแต่ว่ามันไม่ได้ชนะง่ายๆมันไม่ได้เดินผ่านด่านแล้วก็เอาชนะแบบในขั้นสุดท้ายไม่ใช่ มันมีวิธีในการเอาชนะที่ผมว่ามันสมเหตุสมผลกับเฉินหลงตำรวจวัยเกษียณในวัย71คุณจะมาบู๊แหลกลานเอาชนะจนเหมือนเมื่อก่อนไม่ได้มันมีเรื่องราวที่มันสมเหตุสมผลนำไปถึงจุดไคลแม็กซ์นั้นอันเนี้ยต้องไปดู ส่วน bonus track จางจื้อเฟิงเป็นตัวเอกของเรื่องแล้วกันอันเนี้ยน่าสนใจมากน่ารักมากชอบ <laughs> ปิดท้ายด้วยเรื่องเสียงพากย์นะตอนนี้เมืองไทยมีดราม่าเสียงพากย์กันเยอะแต่ครั้งนี้ฟินแน่นอนเพราะว่าได้นักพากย์มืออาชีพทุกคนรู้จักอาโต๊ะพันธมิตรเนี่ยที่ผูกขาดความเป็นเฉินหลงมาตั้งแต่เริ่มต้นแน่นอนเสียงเฉินหลงต้องเป็นอาโต๊ะแต่ที่มากกว่านั้นนอกจากอาโต๊ะแล้วยังมีอาโอ๊ตจักริดนะครับแล้วมีอาปิยะโอ้โหเอ่ยชื่อ3คนนี้คนที่ดูหนังมาโดยตลอดโดยเฉพาะหนังจีนคิดถึงแน่นอนแล้วเรียกว่าใส่กันแบบ เชือดเฉือนกันด้วยเสียงด้วย feeling ของความเป็นแอคชั่นที่มันเข้มข้นและได้เสียง3คนนี้เข้าไปถึงแม้ว่าคุณอาปิยะเนี่ยผมเรียกตามเด็กนะ <laughs> คุณอาปิยะจะไม่ได้โดดเด่นมากเท่าไหร่แค่2คนเชือดเฉือนกันนะคุณอาโตะกับคุณอาโอ๊ตจักริดเนี่ยโอ้โหห้ำหันใส่กันนะ มันคือที่สุดแล้วได้ feeling สุดๆก็เรียกว่าหนังก็มันเข้มข้นเสียงพากย์ก็ได้อรรถรสสรุปเลยนี่คือหนังแอคชั่นที่ ขึ้นชั้นเป็นระดับโลกได้ใช้ในเรื่องไซไฟเทคโนโลยีลึกลับซับซ้อนสู้ฝรั่งได้สบายผู้ร้ายฉลาดเก่งมาก แล้วก็เทคโนโลยีโอ้โหก้าวล้ำโคตรทันสมัยนะมีครบทุกสิ่งทุกอย่างในเทคโนโลยีโลกใบนี้ที่มีอยู่ก็คือความเป็นเฉินหลงยังคงมีอยู่เต็มเปี่ยมแต่ ซีเรียสจริงจัง ไม่ได้เล่นไปขำไปตลกไปเจอกันในคอนเทนต์ต่อไปครับสวัสดีครับ